ของเล่นแล้ว
ไปซื้อของเล่น
ไปทำอะไรกันนะ
ไป
ทำไมถึงมี
ตื้อ
ของเล่น
เหตุในการซื้อของเล่นได้
นั่นเดเลยลุกลี้ลุกลนเกสให้เหตุผลว่าอะไรรู้ป่ะป๊าป๊า
Shopping
เกสป๊าป๊า แต๊ะเอียออก
ไอ้เหี้ยออก
เอาเงินแต๊ะเอียมาถลุงแต๊ะเอียจริงๆ
เอาเตะเอีย
แต๊ะเอียจริงๆเขาให้นี่นะ
ให้อะไร
ให้เก็บ แต๊ะเอียกันเกส เข้าใจไหม
ไม่ใช่ไงแต่อันนี้หนูอยากซื้อ
<laughs> มหากรรมหลอกของเล่นป๊าป๊ามามาก็ได้เกิดขึ้นนะคะ
ชั้นไหนแน่ชั้นไหนแน่
เดี๋ยวเรากำลังตอนนี้เราอยู่ที่ The Mall ท่าพระเรากำลังจะเดินขึ้นไปที่ชั้น
ชั้นสี่ ไหน
เนี่ยเขา
4
เถียงกันอยู่
นี่โทยานี่โทยา
วิ่งปรูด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 ไปแล้วนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่โทยา กายา
วิ่งกันปรูดปรูดมากเลยใช่ไหมคะป๊าป๊า
เวียนหัวฮะเวียนหัว
เวียนหัวมากวันนี้มามาสติไม่ดีน่ะ
ชั้นสาม
เหมือนไม่ค่อยจะสบายเท่าไหร่นะคะใกล้ถึงแล้วค่ะชั้น4เดี๋ยวดูซิเด็กๆเขาจะซื้ออะไรกันเนาะ เอาไหนจะเอาอะไรคะ
นี่ Shopping
โอ้มีเลโก้ด้วย เลโก้ ทาง
ผ่านไปหมดแล้ว
เก็บด้วยเสกายไม่เอาไม่เล่นอย่างงี้ ทำหล่นเก็บด้วย
เก็บเองดีกว่า ไม่เล่นกับคนอื่น
มุมนี้เป็นมุมที่เด็กๆชอบกันมากเลยใช่ไหม
ไอ้หนูไม่ชอบเพราะว่ามันเด็กเกินไปแล้ว
พามาม้าไปพามาม้าไป
ไม่ชอบเพราะเด็กเกินไปเจอชุดต่อยากๆไกลก็ต่อไม่เป็น
วันนี้ หนูเจอของดีแล้ว
เจอของดีแล้ว
วันนี้ตาม เห็นยังเห็นยัง
ไม่เห็น
ไอ้มดแดงเหรอ
มาเห็นแต่อันเนี้ย เนี่ย ไอ้มดแดง
หนูอยาก
ฮะ
หนูจองท่านหนูเอาอันเนี้ย
เอาอันนี้
หนูจองอีนี่ไง
จองอันนี้ ไม่เห็น
นี่ไง
เนี่ยเหรอ มัน เล่นยังไงอะคะ
ไม่รู้ซื้อไปก่อนเถอะ
จะซื้อไปก่อนเถอะ
ซื้อชุดไหนหนูมีชุดไหนบ้างแล้ว
มีชุดไหนบ้างแล้วเหรอ
หนูขาดตัวคนไม่ใช่เหรอ
หนูมีตู้เสื้อผ้า
ใช่ ค่ะตัวคนแล้วก็แบบ หนูบอกว่าหนูอยากซื้อสองชิ้น
2 ชิ้นเลยโอ้โห เงินไม่ได้หาง่ายๆนะคะ
หนูอยากได้ อันนี้
ชิ้นเท่าไหร่ละ1,000เนี่ยโห
เท่าไหร่ 1,100 เกต
แพงแพง
1,000มีอยู่แต่เอียมีนะ
มีอยู่เท่าไหร่
มีอยู่ 10,000 บาท
เอาตัวคนสิลูกเอา
โอ้ย
ขาดตัวคนไม่ใช่เหรอ
ค่ะตัวคนไว้กับนี่หนูอยากได้อันนี้
อยากได้อันนี้ไหนชี้ใหม่สิ ป๊าป๊าอนุมัติไหมไปถามป๊าป๊าดู
ป๊าป๊า ป๊าป๊าอยู่ไหน หนูเอาอันนี้ อ่ะ
1,095 บาทป๊าป๊าแพงมากเลย
หัว
แพงจริงๆด้วย
เกตเอาคนไปดีกว่าไหมมันดูมันจะมันเล่นมีประโยชน์มากไม่งั้นเอาไปจุกจิกจุกจิกก็เล่นไม่ได้สักทีเอาตัวไหนคะ
นี่ก็ได้ คน อยาก ถ้าซื้อคนแบบสองอันได้ไหม
ตัวไหน มันมีอยู่ 3-4 แบบเนี่ย
ถ้าซื้อคนสองคนได้ไหมเนี่ย
ไม่เอาเอาทีละตัว อันนี้เปปเปอร์มินต์ นี่เปปเปอร์มินต์อันนี้ชื่ออะไรอ่ะ
ป้า
อันนี้ชื่ออะไรไม่รู้ ส่วนอันนี้ชื่อ บับเบิลอิชา อันนี้
เนี่ย
โดนาทิน่า
นี่
อันนี้ชื่อเจสซี่เค้ก อันนี้ทำอาหารเกสมีอาหารอะไรไหม
นี่ไงตัวนี้
เอาตัวนี้ใช่ไหมอ่ะหยิบมา ถือ หันมาดู สรุปเอาตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ราคาเท่าไหร่อะ ราคาเท่าไหร่ดี
นี่ข้างบนไง
อ๋อ895 บาท
895 บาทแพง สรุปเอาเปปเปอร์มินต์นะ เดี๋ยวไปดูน้องกายกัน
แบบนี้คนนี้เราหายหมดแล้วด้วย
กายเอาอะไรครับสรุป
นี่ไง
ได้อะไรอ่ะหมาเหรอลูกนี่เอาหมาเหรอ
อันนี้คู่กับอันนี้ อันนี้คู่กับอันนี้
เอาอะไรอ่ะ หุยน่ากลัว
เร็วแล้วอีเรื่องมันโกนนั่นใช่ปะ
เออ น่าเกลียดจังเลยตัวอะไรเนี่ย
ไปเดินไปที่อื่นเถอะไป ได้มา ตัวมันน่าเกลียดมากเลยอ่ะเกดกายดูสินี่ตัวอะไรอ่ะ แต่ว่ามันก็เท่นะ
นี่
มันเป็นมังกรในเรื่องมังกรดำเนี่ยชื่ออะไรนะ Dragon
How to Train the Dragon
How to Train the Dragon
อี น่าเกลียดจัง
เอาไม่เอา
อ๋อ หางมันเป็นปืน
หางเป็นปืนด้วยเหรอ
เฮ้ยสเก็ตบอร์ด
กายให้เวลา5 นาทีครับ
เนี่ยกินได้กินกระดูก
เอ้ย
<laughs> อะไรอ่ะ
อันนี้คนอื่นเขารีวิวกันหมดแล้ว
หรอเป็นไงครับ
ยังไม่หมด เจ๊ยังไม่เคยเห็น
กายหยิบไปกายเอาแล้วเหรอน่ะ
อ่ะ
ฮะ
ไดโนเสาร์กินกระดูก
เอาแล้วเหรอ เดี๋ยวเท่าไหร่
อะไร
ไป เดินดูอีกแล้วเร็ว
มีเปปเปอร์พิกด้วย
เปปป้าพิก
Peppa Pig Pepper ไม่ใช่เปปป้า
เก ตก่อนแน่นๆนะนั่นนะ
มามาบอกว่าเปปป้า
ถ้าเผลอมาม่าจะไปวางคืนที่ฉัน เปปป้าค่ะ สรุปกายได้ไงได้อะไรครับ
ซึมไง ไหนบอกว่าจะซื้อ Shopkins เหมือนเจให้ไง
อันนั้นมันไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ มันคาบกระดูกธรรมดา เอาไอ้ไดโนเสาร์เมื่อกี้แหละ How to Train the Dragon อ่ะ มามาว่าหน้าตามันแปลกดี
เจออันตา
คืออะไร โอ้ เซตใหญ่เลย มันมีอะไรบ้างอ่ะ
เอาตัวไหน
นี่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 
มามา
ตัวนี้ไหม สีม่วงม่วง
หนูว่าหนูเปลี่ยนเอาวันนี้ดีกว่า
โอ้ย ขอโทษ ขอโทษ
มามา
เหยียบขึ้นมา
หนูว่าหนูจะเปลี่ยนเป็นอันนี้ดีกว่าไหมเนี่ย
เท่าไหร่อะค่ะ มันไม่มีคนน่ะ เนี่ยเหรอ เอาไอตัวคนนี่แหละ
โอเค
เล่นให้ได้ก่อน จะได้ไปกระตึกกระจักกระตึกกระจักได้ <laughs> แปลว่าอะไรกระตึกกระจัก
ไม่รู้สิมาม่าแต่งยังไง
มาม่าหนูจะเอาตัวสีเหลือง
อันนี้มันไม่ใช่ Shopkins เห็นไหม มันคนละแบบกัน
มาม่าหนูอยากเอาตัวสีเหลือง
นี่ Shopkins เห็นไหม Shopkins
โอ้ย
มาม่าหนูอยากเอาตัวสีเหลือง
ไหนอะตัวสีเหลือง อ๋อโอเคได้แป๊บหนึ่ง
ตัวสุดท้ายเลยอ่ะเหมือนกัน
ไหนกายดูซิ สรุปกายได้อะไรครับ
สรุปหนูได้มังกร
มังกร How to Train the Dragon ใช่ไหม
มาม่า
ราคาเท่าไหร่
หนู เปลี่ยนจาก Shopkins มาเป็นอันนี้ดี กระโดดกระโดดเด้ง
บ้านไม่มีที่ตั้งลูก อ่ะมา มานี่มา โชว์กันหน่อยสิ เกตกาย
ชูได้ Shopkins นะคะ
ไม่ต้องขยับมาเกตได้ Shopkins นะกายได้
ด้าก่อน
Dragon โอเคสำหรับวันนี้
บ๊ายบาย
bye bye ได้ของเล่นบรรลุตามเป้าหมายแล้วถลุงเงินแต๊ะเอียป๊าป๊ามามา ใช่ปะอ่ะ bye bye เพื่อนฝากติดตามก่อน
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
โอเค กด subscribe
ช่อง
Madame Ann และก็ช่องทูมาดามทีวี บ๊ายบาย